อืม อ่า อืมอืม อืม อืมมา อืม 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 อืมอืม อืม อีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอืม อืมบ้า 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 อืม อ่ะ โอ้เอาว่ะ ครั้งนี้มาครั้งนี้มาอืมอืมมา อืมอ่า อืม อืมว้า เอาอ่ะ อืม
kririll ครับ
มา อ่ะ อืม
หัวเราะอร่อยเกิน
อืม
kririll ก็หัวเราะและน้อง
ทำไมวันนี้เต้นๆลูก
พ่อทำอะไรก็หัวเราะไปหมดอ่ะ
ทำไมวันนี้เต้นๆจังลูกฮะ อืมอืม อืม อืมแย่เองด้วยนะ อืมอืม อะไรอีกอ่ะอะไรอีกอ่ะ ว้า